พุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ 6 ธันวาคม 2564 ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็น เสียงอ่านปริศนาธรรมโกงอันหรือโกอานนะครับวลีธรรมเพื่อกระตุกจิตตามแบบชาวพุทธเซนนะครับ ซึ่งรวบรวมเรียบเรียงโดยอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์ ผมก็อ่านโดย ยึดหลักว่า6ข้อเป็น1ตอนนะครับวันนี้ก็จะเป็นตอนที่ 91 นะครับ 91 ต่อจากเมื่อวานนี้ตอนที่ 90 นะครับ โดยวันนี้จะเริ่มต้น ตอนที่ 91 ที่ข้อ 513 นะครับเริ่มด้วยข้อ 513 โทษครับ 515 นะครับ ชื่อว่าสรรพสิ่งเป็นมายาและไร้ความจริง สรรพสิ่งเป็นมายาและไร้ความจริงนะครับ เนื้อหาสาระมีดังต่อไปนี้ เฉพาะผู้ที่มีจิตอย่างรู้ต่อสภาวธรรมของสิ่งทั้งหลาย ด้วยปัญญาญาณของตนเท่านั้น จึงสามารถเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่านิพพานนั้นคืออะไร และผู้นั้นก็กำหนดบทบาทของตน ในลักษณะที่พัวพันก็ไม่ใช่หรือเฉยเมยก็ไม่ใช่ ท่านเหล่านั้นย่อมรู้ ว่ารูปและนามหรือขันธ์ทั้งห้าที่เรียกว่าตัวตนนั้น ล้วนแต่ถูกสมมุติว่าเกิดขึ้นจากการประชุมพร้อมกัน เช่นวัตถุที่เป็นรูปธรรม กายนอกภายนอกทุกชนิด ตลอดถึงปรากฏการณ์ทั้งหลายบนโลกล้วนแต่ถูกให้ค่าให้ความหมายว่าเป็นเช่นนั้นเช่นนี้ ดังนั้นสรรพสิ่งและปรากฏการณ์บนโลกจึงไร้ความจริงแท้ และเป็นดั่งเช่นความฝันและมายาภาพ นี่คือข้อ 515 นะครับสรรพสิ่งเป็นมายาและไร้ความจริงนะครับ ขอย้ำนะครับ ทุกสิ่งที่เราสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะครับ แท้จริงแล้วไม่ได้มีสิ่งใดเลยที่เราจะสัมผัสนะครับตาก็ไม่มีตาใช่ก็ ตาก็ไม่ใช่ตาหูไม่ใช่หูลิ้นไม่ใช่ลิ้นนะครับรสไม่ใช่รสสัมผัสไม่ใช่สัมผัสนะครับเป็นแต่เพียงภาษาเท่านั้น นะครับ เมื่อเป็นแต่เพียงภาษา ที่เราให้ค่าให้ความหมายว่าเป็นเช่นนั้นเช่นนี้นะครับ ดังนั้นสรรพสิ่งและปรากฏการณ์บนโลกจึงไร้ความจริงแท้ และเป็นดังเช่นความฝันและมายาภาพนะครับ นี่คือข้อที่515สรรพสิ่งเป็นมายาและไร้ความจริงนะครับ ต่อไปข้อ516 516 อวัยวะที่ใช้รับรู้ความรู้สึกก็ไม่มีจริง ก็มีไม่จริงนะครับอวัยวะที่ใช้รับรู้ความรู้สึกก็มีไม่จริง อวัยวะที่ใช้รับรู้ความรู้สึกก็มีไม่จริงนะครับ สาวกยานและปัจเจกพุทธญาณทั้งหลาย คือนามที่สมมุติเรียกขานของชาวพุทธมหายาน หมายถึงผู้ที่ประจักษ์แจ้งหรือเห็นแจ้งชัด ต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต พึงเข้าใจว่า ไม่มีอะไรแตกต่างกันระหว่างภิกษุและฆราวาสท่านเหล่านี้ล้วนแต่พยายามทำลายเครื่องกีดขวาง และไม่ให้คุณค่าต่ออดีตปัจจุบันและอนาคต ท่านเหล่านี้ย่อมใช้อวัยวะในความรับรู้ ความรู้สึก เมื่อมีความจำเป็นที่จะต้องใช้อวัยวะรับรู้ความรู้สึก แต่กระนั้นความรู้สึกยึดถือในอวัยวะทั้งหลาย และความยึดถือในความรู้สึกไม่ได้เกิดขึ้นเลย ท่านเหล่านี้มีความคิดความเห็นว่าอวัยวะที่ใช้รับรู้ ความรู้สึกก็ไม่มีจริงแต่อย่างใดนะครับ นี่คือข้อที่516นะครับอวัยวะที่ใช้รับรู้ความรู้สึกก็มีไม่จริงนะครับก็มีไม่จริงนะครับ ก็คงจะไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติมอีกนะครับสำหรับข้อนี้ หวังว่าท่านผู้ฟังคงจะเข้าใจนะครับ ถ้าไม่เข้าใจหรือสงสัย พอพูดจบแล้วผมจะบอกเบอร์โทรศัพท์ให้โทรศัพท์ไปคุยไปสนทนาไปสอบถามเพื่อผมจะแก้ข้อสงสัย ของท่านนะครับ ต่อไปข้อที่517ข้อที่517มิอาจใช้ภาษาอธิบายสัจธรรมแห่งสรรพสิ่งได้ มิอาจใช้ภาษาอธิบายสัจธรรมแห่งสรรพสิ่งได้นะครับ ข้อที่517มีเนื้อหาดังนี้ อาตมาไว้หลางมิอาจใช้ถ้อยคำหรือภาษาอธิบายสัจธรรมแห่งสรรพสิ่งแก่พุทธบริษัท ให้รับรู้หรือเข้าใจอย่างถูกต้องถ่องแท้ได้อีกทั้งพึงเข้าใจว่าถ้อยคำหรือภาษา ที่อาตมานำมากล่าวกับพุทธบริษัทนั้น ก็เพียงมุ่งหมายที่จะให้พุทธบริษัททั้งหลายสามารถ กำจัดความเห็นผิดที่เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิเท่านั้น กระนั้นหากไม่ตีความคำพูดของอาตมาให้ตรง ตามความหมายที่แท้จริงแห่งอริยสัจธรรม ท่านพุทธบริษัทก็เข้าใจและรับรู้ ต่อสภาวธรรมของนิพพานหรือเรื่องอื่นใด แต่เพียงเล็กน้อยหรือน้อยนิดเท่านั้นนี่คือข้อที่517นะครับ มิอาจใช้ภาษาอธิบายสัจธรรมแห่งสรรพสิ่งได้นะครับ ต่อไปข้อที่518ขันธ์ทั้งห้าเป็นเสมือนความว่าง ธรรมกายเป็นสิ่งที่เต็มเปี่ยมและสงบตามธรรมชาติ สภาวธรรมที่แท้และการทำหน้าที่ ของธรรมกาย ย่อมอยู่ในภาวะแห่งความว่างที่ไม่แปรผัน เช่นขันธ์ทั้งห้าเป็นเสมือนความว่างและอายตนะภายนอกทั้งหกนั้น ก็เป็นของที่ไม่มีอยู่เช่นสมาธิก็ไม่มีทั้งการเข้าและการออก ไม่มีทั้งความเงียบและไม่มีความวุ่นวาย หมายถึงธรรมชาติของทยานะหรือฌาน คือปัญญาอย่างรู้สภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต ซึ่งก็คือไม่ใช่การเข้าอยู่ในสภาวะใดสภาวะหนึ่งดังนั้น สภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตจึงพ้นหรือเหนือภาวะและพ้นจากลักษณะ รวมทั้งไม่ใช่การอยู่ในความสงบแห่งปัญญาญาณ นี่คือข้อที่518นะครับขันธ์ทั้ง5เป็นเสมือนความว่างนะครับ หรือ พระสูตรที่ชื่อว่า ปรัชญาปรมิตาหฤทัยสูตรบอกว่ารูปคือความว่างความว่างคือรูปนะครับรูปไม่อื่นจากความว่างความว่างไม่อื่นจากรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ หรือขันธ์ทั้งสี่ นะครับ ล้วนว่างจากลักษณะและสภาวะทั้งสิ้นนะครับ ต่อไป ข้อ ที่519ชื่อว่าไม่ตกเป็นทาสของความคิดปรุงแต่ง ไม่ตกเป็นทาสของความคิดปรุงแต่งนะครับ สภาวธรรมแห่งธรรมชาติ ของทยานะ หรือสภาวธรรมแห่งญาณ ญาณก็คือปัญญาอย่างรู้นั้น ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ใครจะสร้างภาวะนี้ได้ ดังนั้นสิ่งที่ควรกระทำมีเพียงประการเดียว คือข้ามให้พ้นจากภพภูมิแห่งความคิดปรุงแต่ง เพื่อที่จะทำให้ไม่ตกเป็นทาสของความคิดปรุงแต่ง ผู้ใดมุ่งมั่นสร้างภาวธรรมแห่ง ปัญญาอย่างรู้ ผู้นั้นไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ต่อสภาวธรรมแห่งจิต ว่าสภาวธรรมแห่งจิตนั้นเปรียบเสมือนอวกาศ หมายถึงมันเป็นสภาวะที่ไม่มีขอบเขตอันจำกัด ทั้งนี้จิตดำรงอยู่โดยปราศจากสภาวะและลักษณะใดๆ รวมทั้งยังปราศจากการจำกัดเขตเช่นอวกาศอีกด้วย นี่คือข้อที่519นะครับไม่ตกเป็นทาสของความคิดปรุงแต่ง ต่อไปข้อที่520หรือข้อที่6ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายที่ผมจะอ่านสำหรับคืนวันนี้นะครับ ข้อที่520ชื่อว่าจงปล่อยให้จิตทำหน้าที่อิสระเสรีตามธรรมชาติ มีเนื้อหาดังนี้นะครับ จงปล่อยให้จิตของเธอดำรงอยู่ในสภาพเดียวกับความว่าง แต่อย่าให้จิตติดในทิฏฐิหรือความเห็นว่าคือความดับสูญหรือขาดสูญ อีกทั้งจงปล่อยให้จิตทำหน้าที่ของมัน อย่างอิสระเสรีจากสิ่งร้อยลัดตามธรรมชาติไม่ว่าเธอกำลังจะทำงานหรือหยุดพัก จงอย่าให้จิตของเธอเกาะเกี่ยวหรือเกี่ยวข้องกับสิ่งใด ตลอดถึงอย่าไปคิดปรุงแต่งว่ามีความแตกต่าง ระหว่างผู้กระทำกับสิ่งที่ถูกกระทำ จงปล่อยธรรมชาติเดิมแท้ของจิตและสิ่งทั้งปวง ให้ดำรงอยู่ ในสภาวะแห่งความเป็นเช่นนั้น จบแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็อ่านมา6ข้อ จบลงที่ข้อ520ชื่อว่า จงปล่อยให้จิตทำหน้าที่อิสระเสรีตามธรรมชาตินะครับเอาละครับ เมื่อท่านผู้ฟังฟังแล้วเกิดข้อสงสัยเกิดความไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมอ่านทั้งหมดนะครับ โปรดติดต่อหรือโปรดโทรศัพท์ไปคุยกับผมได้ที่หมายเลขนะครับ 60689 นะครับและ 02 513 3279 นะครับ และ 9397466 นะครับรวมแล้ว4เบอร์นะครับที่สามารถติดต่อผมได้ นะครับเอาละครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วผมก็ขอลา จบเพียงแค่นี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ